วันนี้เป็นวันแรกนะคะที่พี่เปิดร้านตัดผมนะคะ ซึ่งลูกค้าเยอะแยะมากมายเลยเราก็จะตัดให้เจ๊ผมทองนี้ก่อนเลยนะคะ นี่เลยย้อมเป็นผมสีดำนะคะ แล้วก็ถักเปียแบบเก๋ๆนะคะ นี่เลยต่อไปพี่คนนี้ก็ตัดผมสั้นหล่อๆไปเลยค่ะ feel ทหารอะไรงี้ป้า ต่อไปน้องคนนี้นะคะ นี่เลยค่ะตัดไปจากมัดผมแก่ก็เป็นทรงนักเรียนนะคะ แบบเรียบร้อย ต่อไปคนแก่ค่ะ คุณป้าคนนี้นะคะ อุ๊ย ผมสั้นแล้วดูเด็กขึ้น ห้าสิบ ปีเลยนะคะ อ่า ในรูปนี่เราก็สามารถตัดผมได้นะคะ เออ เป็นยังไงล่ะ โอ้ร้านโคตรเก๋นะคะ สามารถตัดผมในรูปได้นะคะ นี่เลยค่ะอ่าวิกเวิร์กใครสั่งมาแล้วไม่ตรงปกให้พี่ตัดได้นะคะ ต่อไปต้นไม้ค่ะ เล็มๆไปเลยค่ะ เทศบงเทศบาลเอาให้พี่ตัดได้นะคะ พี่สามารถตัดแบบเก๋ๆได้เลย ตุ๊กตาบาร์บี้ซื้อที่ห้างมาคือผมไม่สวยพี่ก็สามารถทำได้นะคะ เลิศๆค่ะ ต่อมานะคะ พี่คนนี้ค่ะ เออ ลูกค้าเยอะเกินนะคะ ให้เจ๊เขานอนรอข้างล่างเอ้ยอยู่ข้างนอกเออนอนรอข้างล่างอะไรล่ะเออเผลอนะคะ ตอนนี้ตัดขนหมาค่ะ เอากรรไกรตัดผมคนแล้วก็มาตัดขนหมานะคะ คือมันเก๋เกินนะคะ อันนี้ลายผมนี่เลยค่ะ ต่อให้ผมวิกนะคะ วิกไม่มีผมนะคะ ต่อไปลุงคนนี้ค่ะ เออรอที่รถค่ะเปิ๊บเปิ๊บจากผมเหมือนคนบ้า ก็กลายเป็นคนบ้าเหมือนเดิมค่ะ เออใครก็ได้ใจดีเอาลูกโป่งบนต้นไม้ให้ผมหน่อยครับ ไหนไอ้น้อง อ๋ออยู่นี่ไง เดี๋ยวเราจะไปเอาให้น้องก่อนนะคะ ปีนบันไดขึ้นไปเลยค่ะ อ่า ต่อไปนะคะนี่เลยสไลเดอร์นะคะ เอามาทำเป็นบันได ต่อไปเก้าอี้นะคะ ไม่ต้องนั่งนะคะ เอามาทำเป็นบันไดนะคะ ต่อไปอะไรดีวะ เครื่องบินหรอ อันไหน โอ้โห เอาเอาฟันจากเครื่องบินนะคะ มาทำเป็นบันได สุดยอดไปเลยค่ะ โอ้โห ต้นไม้ เอาทั้งต้นเลยเหรอพี่ โอ้โห ต้นใหญ่นะเนี่ย ต่อไปนี่ค่ะร่ม อีเจ๊ขอยืมร่มหน่อยนะคะ อย่าเพิ่งกลัวแดดตอนนี้ ต่อไปนะคะ สไลด์สเก็ตบอร์ดนะคะ นี่เลย โอ้โห ระวังลื่นนะคะ ระวังลื่นด้วยล้อ ต่อไปนะคะ รายเปิดกระเป๋ามาค่ะ เอาขวดน้ำมานะคะ มาทำเป็นบันได adapt สุดๆนะคะ ต่อไป โอ้โห ต้นไม้ พุ่มไม้นะคะ ต่อไปอะไรอีกล่ะ ทางม้าลายได้หรือไม่ เออได้อยู่นะคะ โอเค นี่เลยเอาวันนี้เรามาเป็นบอดี้การ์ดนะคะ ป้องกันอันตรายนะคะอ่ะดูสิเนี่ยมีอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะตรงนี้มีไดนาไมต์ด้วยหรอ ตายแล้ว เราจะต้องกอบกู้นะคะ นี่เลยปัดทิ้งไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ในนี้มีอะไร มีแมลงสาบตัวจี๊ดหรอกนี่เลยรอนนิ้วดิดปิ้งไปเลยค่ะ กระเด็นไปเลยนะคะ ต่อไปอะไรอีกล่ะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนตรงผ้ากันเปื้อนนี่มีมีดอยู่นี่ค่ะ เตะไปเลยค่ะไอ้เชฟคนนี้มันคือโจรปลอมตัวมานะคะ โอ้โห คนนี้เขาแช่น้ำร้อนนะคะ โอ้โห นี่เลยค่ะ เทไป โอ้ไอ้นี่มันไม่ใช่รูปปั้นนี่ มันคือคนป่านะคะ ที่ปลอมตัวมาพร้อมจะซวกนะคะ ต่อไปอะไรอีกล่ะบนแอร์มีไหมโอ้โห มีตัวอะไรก็ไม่รู้นะคะ ใส่หน้ากากผีด้วย เปิดหน้าต่างมานะคะ อะไรห้อยๆ อะไรห้อยๆ โอ้นี่ไงเจอแล้วค่ะ มันยังไม่ไปนะคะ มึงโดนต่อยแน่เลยนี่เป็นยังไงล่ะ จบยัง จบยัง เปิดประตูมาค่ะ โอ้โห รอบนี้มันมาสองตัวนะคะ อย่าคิดว่าฉันจะกลัวพวกแกนี่เลยค่ะ ให้สองเลยจ้าสองรุมหนึ่งก็เอาผมไม่ลง โอ้ตายแล้วรถเบรกแตกนะคะ ถ้าปล่อยไว้แบบนี้คือต้องต้องชนข้างทางแน่เลย นี่เลยค่ะ นกกระจิบนะคะ ช่วยหน่อยลูก โอ้โห นี่เลยค่ะ ริงขี่เสือนะคะลดลดเก๋ๆนะคะ นี่เลยค่ะ ถูตะเกียงนี่ก่อนนะคะปึ๊บอลาดินค่ะ คุณพี่อลาดินมาช่วยหนูหน่อยเออลดลดค่ะ ต่อไปนะคะอะไรอีกล่ะแป๊บหนึ่งนะเออเจ๊ช่วยหน่อยค่ะ เออ ในกระเป๋ามีอะไรเปล่าคะนี่เลยค่ะ โอ้โห ทำอะไรโอ้กลายเป็นจักรยานนะคะจักรยานมันจะได้เบาขึ้นต่อไปแฮมเบอร์เกอร์ให้เจ๊เขากินนะคะให้เขาตัวอ้วนเขาจะได้มีแรงโน้มถ่วงในการถ่วงรถไงคุณผู้ชมหมดยังวะอ่ะให้ผู้ชายกินได้เปล่าวะไม่ได้อีกให้ใครกินดีให้นกกระจิบกินแล้วกันนะคะนี่เลยนกกระจิบตัวอ้วนขึ้นนะคะ ยังไม่หมดอีกเกาะนี่เลยค่ะใช้เท้าเบรกไว้อุ้ยตายแล้วฝนตกแบบนี้เสื้อนักเรียนจะต้องเปียกแน่เลยแบบนี้นะคะเอาป้ายโฆษณามาคุมไว้ก่อนเลยค่ะนี่เลยทุกทางทุกอย่างมีทางแก้นะคะอ่าอันนี้อะไรแป๊บหนึ่งล่มได้ไหมไม่ได้อีกนะคะต่อไปนี่ค่ะป้ายป้ายโฆษณาอาหารนะคะนี่เลยค่ะเปิดประตูมาได้ไหมไม่ได้โอเคเปิดตรงนี้มามีร่มอยู่นะคะนี่แหละร่มคือ item ลับนะคะปึ๊บไปเลยค่ะปึ๊บอ๋อ ต่อไปนะคะตะกร้าเก็บผ้าหล่อจึ๊บนี่แต่ระวังน้ำซึมตามรูด้วยนะคะอ่ะอันนี้อะไรไขควงนะคะไขประตูนี่เลยค่ะปึ๊บนี่ระวังฟ้าผ่าด้วยนะคะมันเป็นเหล็กไงต่อไปนะคะเสื้อกันฝนก็พอได้อยู่นะคะอ๋อหมดยังวะ แล้วก็เออนี่ไงฝาถังขยะนะคะปิดหัวไปเลยค่ะต่อไปอะไรนี่อะไรถุงดำหรอปึ๊บไปเลยอาจจะเหม็นขี้นิดหนึ่งนะคะไม่น่าจะมีคนเอาขี้มาทิ้งนะคะเออถังขยะครอบไปเลยอันนี้มีเสื้อคลุมอยู่เจ๊ไปเลยค่ะไม่ต้องรอเฮ้ยตายแล้วฉันจะปลอมตัวยังไงดีล่ะเนี่ยแป๊บหนึ่งนะเปิดตรงนี้ก่อนประตูมาค่ะเออมีอะไรอยู่มีเสื้ออยู่นะคะเสื้อคนแก่ค่ะนี่เลยใส่กระโปรงไปนี่เจ๊กำลังปลอมตัวเป็นเจ๊หงเปล่าคะเอ้ยเลิศนะคะเออใส่แว่นไปเลยค่ะเจ๊หงนะคะเจ๊หงเวอร์ชั่นเกมต่อไปนะคะอะไรอันนี้อะไรอันนี้อะไรวะไม้เท้านะคะเออทำเป็นคนแก่ไปเลยค่ะฉันแก่แล้วอย่าทำอะไรฉันเลยนะคะ ต่อไปเปิดประตูได้ปะเนี่ยอ๋อมีกุญแจอยู่นะคะเปิดไขไปเลยก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะคะเปิดมามีอะไรมีกรรไกรทำอะไรวะตัดขนแกะเปล่านะคะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะกรรไกรใช้ไม่ได้โอเคตัดไปปุ๊บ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 นี่ค่ะ อ่ะต่อมานะคะอะไรอันนี้อะไรปุ๊บเอาทำอะไรวะเอามาทำอะไรวะไม่รู้ว่าเดี๋ยวนะปุ๊บใส่ไปไม่ใช่อันนี้อะไรอ๋อใส่หัวนะคะเป็นให้คุณผมนะคะเราจะทำการใส่วิกกันค่ะปลอมตัวไปเลยค่ะใส่รองเท้านะคะเจ๊หงนะคะมาเลยสวัสดีจ้าพ่อหนุ่มฉันเจ๊หงเองนี่เลยที่นัดกันไว้ไปไปกินตับกันเลยโอ้ตายแล้วเจ้าหญิงมาหาผมถึงบ้านแต่สภาพบ้านเหมือนบ้านผีสิงเลยนะคะไม่ไหวแบบนี้จะต้องเสกแล้วก็เปลี่ยนให้หมดเลยนะฮะนี่เลยปุ๊บนี่เป็นยังไงปลอมตัวเป็นคนด้วยค่ะจากที่แล้วเป็นสิงโตมีเขี้ยวนะคะมันคือสิงโตปะวะไม่รู้นะคะอัปเกรดไปเลยค่ะเทียนเธอแล้วก็ต้องแบบว่าอัปเกรดเทียนให้หรูหราไปเลยนะคะเออเดี๋ยวจะหาว่ามีตังแต่ว่าทำไมเทียนกระจอกงอกง่อยนะคะ อันนี้อะไรอัปเกรดท้องฟ้าให้แจ่มใสนะคะอาเลิศนะคะให้ไม่น่ากลัว พรมเพิ่มอัปเกรดให้หมดนะคะอันนี้อะไรมีดอันมีดทำอะไรปุ๊บนี่เลยค่ะศัลยกรรมหน้าไปเลยอ๋อตัดหนวดนะคะโกนหนวดเออไม่ต้องใช้ไม้โกนนี่ค่ะเปลี่ยนประตูบ้านเป็นนี่เลยเป็นยังไงครับมากินข้าวกันกับผมก่อนเอาตายแล้ววันนี้พี่บ่าวมาบ้านนะคะบ้านรกมากเลยอายเขานะคะเดี๋ยวเราจะมารีบเก็บกันนะคะตายแล้วตายแล้วมารีบถูก่อนนะคะโอ้โห เจ๊ไปทำอะไรมาวะเนี่ยคนเต็มบ้านเลยนะคะ แล้วดูแมวดำสภาพแมวดำไปเคอะอะไรมาก็ไม่รู้นะคะ เออ นี่เลย โอ้โห เป็นแมวสีขาวนะคะ นึกว่าแมวดำที่ไหนได้เป็นแมวขาว ซักผ้าคีลงผ้าคีริ้วนะคะ ต่อไปจักยงจักย้ายปัดให้หมดค่ะ อ่า เรียบร้อยค่ะ ชั้นหนังสือจัดให้ดีนะคะเนี่ยรายเอามา ไม้กระดานพังนะคะ โอ้โห เจ๊ มีเงินซะเปล่า บ้านไม่ซ่อมนะคะ เออ มาตีป๊อกป๊อกไปเลย โอ้โห ตีสดๆต่อหน้าผู้ชายเลยนะคะ ผู้ชายไม่สงสัยหรือไง ต่อไปอาบน้ำโอ้ เดี๋ยวนะเจ๊เจ๊เพิ่งไปซักผ้าคีริ้วมาไม่ใช่เหรอ แล้วเจ๊ก็อาบน้ำต่อนะคะ เฮ้ยเจ๊คือเก๋มากเลยนะคะ ไอดอลเลยอะต่อไปชุดนะคะ เปลี่ยนชุดเป็นสีแดงนะคะ นี่เลยค่ะ รองเท้าก็แดงเสื้อก็แดง อุ้ยผู้ชายเฮ้ย ฉันจะขี่รถมาเซเว่นนะคะ อยู่ดีๆก็ยินเสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กบนหลังคาที่ไหนได้ผีก็โอ้น่ากลัวสุดๆนะคะ นี่เลยค่ะ เอาไฟลนไปเลยนะคะ อุ้ยแล้วมันคานมาได้แล้วแบบน่ากลัวมากเลยนะ นี่เลยค่ะ กินชีสตดใส่หน้ามาไปเลยค่ะ ไม่เกรงใจผีนะคะ ตดพิฆาตอสูรนะคะหุยมันมาอีกแล้วหรอ แบบนี้นะคะ เปิดอะไร เปิดกล่องสีส้มนะคะ อะไร น้ำมันเครื่องนะคะ นี่เลยลื้นไปเลยค่ะ นี่เลย อุ้ยมันปีนมาอีกแล้วว่ะ มันก็ด้าด้านจริงๆนะคะผีตัวนี้นะคะ เออ นี่ค่ะ เอาเสื้อฮูดปิดหน้ามาไปเลยค่ะ อุ้ยมันมาอีกนะคะ ต่อไปเอาอีกล่ะแป๊บหนึ่งนะปาแจหรอปาแจเคกหัวไปเลยค่ะ ป๊อกป๊อกป๊อกมันคือผีปะวะ คือผีจริงปะคะโดนกระแจเคกหัวเนี่ย ต่อไปนะคะที่จะใช้กระถากระถาเรียกสายฟ้าช็อตไปเลยค่ะ นี่เลยค่ะ อุ้ยมันยังไม่จบนะคะ มันยังไม่จบนี่ค่ะ ในเป้นี่มีอะไรวะ นี่เลยลูกโบลิ่งนะคะทำอะไรปุ๊บนี่ทำให้ถนนขรุขระให้มันตกรถนะคะ ไม้ตายสุดท้ายนะคะ ฉันได้มาจากอาจารย์คง มันคือยันมหาอุดนะคะ อมมันเลยเกยนี่เลยค่ะกรีด